โอ้
โอ้ปลาโถ
โอ้โอ้
อู้อะไรไงโอ้
โอ้โอ้ปา นโอ้ดิน
โอ้ ดินดินดิน
โอ้โดโดโดปานว้าว
โอ้ มุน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 ก็มา
โอ้แม่นยังอ่ะ เอาเอา
โอ้เป็นรูปหัวใจเลย
สวยสวย สวยเลย อ๋อเสียหมดมุดแล้วครับ เสียท็อปจะลงแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
โอ้หมานแถววะ
โอ้ เอามาแล้วครับเสียท็อป เสียหมดมาแล้วครับหนึ่งตัว วับ ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้เสียท็อปหมดแล้ว ใส่ท่อปลาไง
เฮ้ย เฮ้ยงู
โอ้
งู
ย โอ้ย
เฮ้ย
กลับข้ออะไร
งูอย่างวะ
โอ้
มันมึนมึนไหม
งานนั่น
ลุยแรงลุยลายมาดึงเว้ย
โอ้โหโอ้โห
เนี่ย
โอ้โห
นี่ผมมาดู เนี่ยผมมาดู เออ ผมเอา
โอ้โอ้
มุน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 ก็มา
โอ้แม่นยังอ่ะ เอาเอา
เอาไง
โอ้โอ้เอาแล้ว
ไปไหน
อยู่ปะ
อยู่ โอ้
โอ้เอายังไง
ยังวะน่ะ
ปลาไหลปลาไหล
โอ้
โอ้โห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 
ไหลไหลไหลทำไมนั่นโอ้โห
โอ้
โอ้ปลาโถ โอ้อะไรไง
โอ้ปา นโอ้ดิน
โอ้ดินดินดิน
โอ้โดโดโดปานว้าว
แอวน้ำไหม หาผู้สาวเบิ่งเบิ่งโอ้มันเจ็บ เจ็บแอวก็ดีด้วย
ดีกันหมอแค้น ว่าหมอแค้นแอวดีแล้วโอ้พอขั้วแอวดีครับ อันนี้ใช้ตะไคร้ด้วยนี่ว่ามันใช้สมุนไพรเด้อ สมุนไพร เอาหน้าบอกทำไม
ขยับบ่ อย่างเป็นนิ่งไงครับ ว่านแหได้ นี่ กินข้าวปลา โอ้ยสุดยอดเลย สูงไปเปล่า โอ้
อันนี้ไงปลาไหลไง คักคัก
สุดยอด
เก่งใจไง ตอนใหญ่
ผัดกะเพราเฮา
ตอนยังไง
เพื่อดี บดแห้งแล้ว
เหนียวกรอบนะ
ไว้ย่างสองหน่วยนะ
เอาบ่เนี่ย
กินแล้ว
มันบ่ได้หมักเกลือหยัง มันก็เลยบ่